Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game ว้าว ก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับในเวลามืดๆแห่งนี้นะ <laughs> กลับมาก็มาเวลาเรียกว่ามาไม่รู้กี่เวลาแล้ววันนี้ <laughs> มาแล้วมาอีกมาเล่านะครับก็เออเกมมันสนุกไง แล้วก็จะเบื่อกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็เออก็เลือกดูเอาก็ได้ <laughs> ไม่ต้องดูทุกคลิปก็ได้เลือกดูเอาก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็มีการต่อสู้ที่หลากหลายนะครับ <laughs> อ่ะมาผมก็เหลือแพ็คสุดท้ายนะครับแพ็คนี้เป็นแพ็คพิเศษนะครับอ่า Freedom อะไรอะ Flick Off นะครับอ่ามา เราก็จะมาแข่งเพื่อชิงนก นกทั้งหลายในบรรดานกที่ผมอยากได้ที่สุดคือโคเอลลานเฮ้ยไม่ใช่เพลาโดดอน gen สองดิอ่าหรืออาแลมโบกิเนียนะครับอืม <laughs> ตัวนี้แหละที่มีขายในร้านค้าตอนนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ไฮบริดแล้วไงอ่าบอกก่อนเป็นตัวที่ไฮบริดแล้วนะ <laughs> แต่ว่านี่ก็คือวัตถุดิบหลักของมันนะครับอ่ะไปะลุยกันดีฝ่านะครับ สี่ยก <laughs> เฮ้ย ไม่แข่งเท่าไหร่ว่ะโอเค ให้การ์ดกูเลยก็ได้ <laughs> อย่างงี้ให้การ์ดกูเลยก็ได้เปล่าเอาทาเจปาร่าไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็เอานี่เอานี่โอเคแค่นี้ก็พอล้มได้แล้วแหละลุย เฮ้ยแต่หนึ่งล้านเลยนะ แต่เหมือนเหมือนอยากให้การ์ดเราเลยวะ <laughs> พูดตรงๆเลยเหมือนอยากให้การ์ดเราเลยว่ะไม่โจมตีใดๆเลยนะครับเก็บ stack ไว้ก่อนมีโคแอตลาสหนึ่งตัวแล้วที่เห็นเมลาโลดอนอุ้ยนี่มันก็เอาการ์ดที่อยู่ในนั้นมาสู้นี่ แสดงว่าอันสุดท้ายนี่จะต้องเลเวลเต็ม <laughs> มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์เลเวลเต็มได้นะอ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองอ่าไม่ได้ว่ะไม่พอนะเนี่ยขาดสองแต้มตายซะ อือซ้ำเรียบร้อยตายไปหนึ่ง <laughs> ถ้าอย่างนี้ก็สบายเราตัวนี้เจ็ดสิบเองโอ้โห เออ เอาเปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนทำไมเนี่ยเปลี่ยนให้เสีย stack ไปอย่างนั้นซะงั้นอ่ะ <laughs> เอาโจมตีหนึ่งอีก แสดงว่าแสดงว่าอยากให้ไอ้นี่ทาเจปาร่าจัดการให้หมดเลยใช่ไหมเนี่ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองตัวนี้พอนะครับแล้วเก็บไว้เพื่อนหนึ่งมาให้โจ๊กเกอร์ได้โชว์เทพมั้งตายซะโอ้โหตัวเดียวจัดการสองตัวเลยอ่ะเรียบร้อยไปเลยนะอืมทั้งการ์ดเงินการ์ดทอง อ่าทีนี้มันจัดการเราได้แล้ววะ <laughs> มันคงคิดว่าจัดการได้แล้วโจมตีสองอ๋อพอเรามี stack หนึ่งนะครับเนื้อทาเจปาร่าไปแล้ว ฮีโร่ใส่แทง <laughs> กำจัดจนหมดแล้วไปทีนี้ carry จัดการมัน <laughs> ลุยโอ้โห มันจะโฉบได้โอเคตัวมันใหญ่ไงมันหนักนะครับหนักหัว <laughs> ก็ดูสิอะไรบนหัวมันเต็มไปหมดเลย <laughs> แต่สีสวยดีนะผมชอบ <laughs> อือหืออุ้ยได้ดีเนยี่ห้าเองอ่ะน้อยจะจัดเลย <laughs> มานั่นไงเห็นไหมเริ่มแข่งขึ้นแล้วนะครับอืมก็ได้ตัวอยู่เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง แล้วก็เอา ไม่ได้วะเดี๋ยวก่อน <laughs> ไม่ได้วะเดี๋ยวก่อนเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วตัวไหนไปอีกดิ ไม่ได้เลยอ่ะมันไม่ได้เลยอ่ะ มันแข็งแกร่งเกินไปมันไม่สูสี <laughs> เอาตัวนี้ไปก็แล้วกันแล้วก็ตัวนี้นะครับ มันชนะแบบเละเทะเลยเนี่ยไม่เอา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 มันไม่สนุกอ่ะ <laughs> มันไม่สนุกอ่ะพูดคำเดียวเลยเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่ามาอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่ตัวนั้นสองร้อยเลยนะเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัวนี้นะครับ <laughs> เอาตัวนี้ก็ได้อ่ะไปมาเลย อือหือไม่อยากรังแกเลยขอบอก <laughs> แต่มันเริ่มขยับแล้วนะครับอ่ามีวิบวับมีลัมโบกิเนียมาด้วยนะครับอืมเอาเป็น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 ป้องกันสิ <laughs> ไม่ป้องกันก็ตายอะดิอย่างงี้ ตายชัวร์นะครับไม่ใช่ไม่ตายผมว่ามันโจมตี โจมตีสองจริงๆด้วยเพราะว่ามันคิดว่าเผื่อล้มได้นะครับอืม <laughs> เมื่อมันโจมตีสองผมก็เก็บไว้สอง <laughs> ป้องกันสองนะครับมา <laughs> วันนี้ทาเจบาร่านี่รับศึกหนักจะจัดเลยนะครับมาเป็นแทงให้เพื่อนนะครับ <laughs> อ่าพอแล้ว stack เยอะแล้วอ่ะพอดีป่ะมา โจมตีสามมาเลย <laughs> จ้องให้มันโจมตีสามไม่โจมว่ะไม่โจมก็ได้สวนนี่อย่างเงี้ยโอ้ย เอาแล้ววินาทีที่แทงได้สวนตายซะอย่าอยู่เลยโอ้โหเก้าสิบสี่ <laughs> มันจะไม่ตายไหมอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ลดเลือดไปได้นิดนึงนะครับนิดนึง <laughs> เอาสิอยากล้มฉันต้องโจมตียันห้าเลยอ้าวนานหลงกลแล้วนะครับ <laughs> เออซัมทาเจบาร่าไปอีกตัวแล้วนะครับ <laughs> มาทีนี้ก็ง่ายแล้วแหละอืมเพราะว่าเลือดมันน้อยลงไปเยอะเลยนะครับเก้าสิบสี่เนี่ย <laughs> แต่ว่าก็มีผลนี่ไงโจมตีสองก็พอแล้วนะครับแล้วก็ป้องกันหนึ่งป้องกันสองเผื่อรอดนะครับอ่ะป้องกันไปอย่างนั้นแหละ เพราะตัวนั้นพลังโจมตีสองร้อยฝ่าเลยนะครับเออซัม แต่ตัวสุดท้ายล้มได้อย่างแน่นอน <laughs> มาเลย สองร้อยสามสิบเก้า ตายชัวร์ผมถ้าโดนสี่นะครับ อ้าว <laughs> เออไม่มีกระจายจะสู้แล้วใช่ไหม สายป้องกันใช่ไหมตายซะเถอะสายป้องกันตายจริงๆด้วย <laughs> โอ้โหโอเคเรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ กะว่าไม่ต้องชนะแล้วใช่ไหม อ่ะทีนี้ไม่ไม่ป้องกันแล้วมาเลย <laughs> โอ้ยมีหกแล้วว่าโอเค ทีนี้มันล้มเราได้แน่อู้เลเวลเจ็ดสิบสามเลยนะตัวนี้ผมเพิ่งเห็นนะครับ วิ่งเข้ามาซ้ำกระเด็นแบบ ทีบทีเดียวกระเด็นเลยอ่ะคิดดูนกนี่มันก็สู้โหดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มา ตัวเล็กฝ่าแต่ใจเราได้ กรงเล็บพิฆาต บินเข้าไปโอ้โหว่าจะบินเรื่องจริงหนหนีไปแล้วร้อยสมสมโอ้โหควรแบบเรียกว่ายับเลยทีเดียวนะครับเออห้าพันแปดสิบโอ้ย damage ล้นเลยจริงเฮ้ยเอ้าก็ได้ยี่ห้าอีกแล้วโอ้โหแสดงว่าได้ยี่ห้าตลอดเลยนะเนี่ยชักกระเซ็ง <laughs> เอออุ้ยมาแล้วพวกตัวเก่งเกรงเก่งแกร่งมาแล้วนะครับมาเลยเอานี่เอานี่อ่ามาเลย <laughs> ในที่สุดก็เจอพวกตัวเก่งๆแล้วมาเลย <laughs> วิตัวนี้เหมือนในนี่เลยทีเดียวนะครับเหมือนอ่าไม่ป้องกันนะ <laughs> เหมือนมังกรเลยอ่ะผมดูทีไรมันก็เหมือนมังกรทุกทีเลยนะอืมเวลาในลีกนี่เจอเยอะมาก พูดเลยเยอะสุดๆแต่ก็เท่านั้นแหละ <laughs> แล้วก็ได้การ์ดไปครอบครองอยู่ดีเพราะเราแข็งแกร่งยังไงล่ะมา ใส่เข้ามา ไม่กลัวอยู่แล้วนกเขียวเรานี่มันแกร่งสุดๆนี่ไงเห็นไหมยิงรับ damage ได้ทีนึงเนี่ยคิดดู อ่าตาหน้ามันมีอ่าเดี๋ยวผมคิดก่อน ตาหน้ามันก็จะมีตะกี้มันโจมตีหมดแล้วใช่ไหม ตาหน้ามันก็จะมีสามมีสามผมก็จะป้องกันหนึ่งสองนะครับแล้วก็เก็บไว้สาม <laughs> มายังรับ damage ได้อีกทีอ่ะ <laughs> อึดจัดจัด อ้าวไม่กล้าโจมดิกลัวโดนส่วนนะครับโอ้โห ไม่ได้เรื่องเลยทีเดียวมาตายซะเถอะอย่าอยู่เลย อ้าวโจมป้องกันสามอ่ะโอ้โหกลัวเราจะจัด <laughs> ถึงขั้นต้องไปป้องกันเลยนะ นี่มึงเป็นไฮบริดจริงมาใจไม่ได้เลย <laughs> นั่นไงไปว่ามันใจไม่ได้ตายแล้วนะครับ เออ ล้มไปแล้ว <laughs> มาตัวนี้ได้จากลีกมานะครับได้มาจากเมื่อวานนี้เลยนะครับ <laughs> มามาลุยกันหน่อยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามถ้าได้มาจากเมื่อวานนี้ไม่ไม่ไม่น่าจะ ฟักทันนะ <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยซึม นี่เจอหัวพัดเข้าไปนะครับเรียกว่าพัดโบกทีเดียวตายเลย <laughs> เฮ้ย นี่ก็หัวพัดเหมือนกันนะแต่พัดเล็กอะเราพัดใหญ่อะ ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเพราะแกพัดกระติดนึงนั่นไม่ตายด้วย <laughs> โดนส่วนเลยครับอย่างงี้นั่น <laughs> แกทำให้ฉันดูใครหน้า ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย เอ่อป้องกันหนึ่งเพราะว่า stack เหลือนะครับ <laughs> stack มันเหลือไงคนมันเก่งอ่ะพูดง่ายๆตายนี่โอ้โหเรียกว่าจุกอกเลยทีเดียวมา ดูตัวนี้ดิดูฟันมันซะก่อน <laughs> เมื่อเช้าผมก็ปลดล็อกไปแล้วนะครับตัวนี้อ่าไดโมโพดอนนะครับโจมตีสามไปแล้วนะครับ bye bye บอกลาโลกเออ มา <laughs> เราก็พอๆกันนะเลือดแต่ว่า damage มันต่างกันเยอะตายซะเถอะอย่าอยู่เลย บินขึ้นไปแล้วนะครับนี่เป็นนกจากจีนนะครับชื่อเรียกยากชิบหายเลย ก็เอาเป็นว่าไม่เรียกชื่อกันแล้วกัน <laughs> หัวเรียกหัวเลียวแล้วกันนะหัวเลียว <laughs> เรียบร้อยชนะไปแล้วนะครับอืม อ้าวก็ได้อีกยี่สิบห้านะครับส่งการ์ดมาเลยดีฝ่าถ้าจะเล่นกันอย่างงี้นะครับยกสุดท้ายแล้วนะครับโอ้โหมีเป็นพันแล้วว่ะ โอ้มีสี่ร้อยอยู่ตัวหนึ่งด้วยแต่ผมก็เล่นแค่นี้ก็พอ <laughs> ไม่ต้องเยอะไม่ต้องแยะเอาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับไปเลย มาเอาสองร้อยนี่แหละ <laughs> ถ้าสู้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันนะครับเออเพราะว่าประชากรนกผมเยอะจะจัดอ่ะป้องกันหนึ่งไว้ก่อน ดูสิมันจะกล้าโจมตีไหมถ้ามันไม่โจมตีผมก็แย่เหมือนกันนะถ้าพูดกันตรงๆ แย่เลยอะแย่มากด้วยนั่นไงเห็นไหม โจมมาแล้วนะครับ รับ damage ได้ทีเดียวว่ะอีกทีรับไม่ได้แล้วนะครับป้องกันสองไว้ก่อน <laughs> ยังไงเราต้องมี stack นะครับเพราะว่าเลือดทั้งเลือดทั้ง damage เราน้อยไปเยอะเยอะมากอ่ะ แกกล้าทำอย่างนี้กับโคแอตลาสได้ไงฮะ ฉันนี่เป็นราชาแห่งฟากฟ้าเลยใช่นะจะบอกให้ เฮ้ยมันป้องกันสองกลัวตายเหมือนกันนะ <laughs> โจมตีสามชั่วนั่นไงเห็นไหมโจมตีสามชั่วเออไปแล้วโคแอตลาสนะครับ ราชาแห่งท้องฟ้า <laughs> งั้นใช้นกประหลาดก็ได้ใช้นกอ้วนกันบินถ้าไม่ขึ้นเนี่ยแหละโจมตี <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสบายแล้วเก็บเป็นตัวสุดท้ายให้หมดเลยนะครับ <laughs> ตัวปิดฉากปิดเกมนี่นะ เดี๋ยวจะได้รู้ว่า end game เป็นยังไงนะครับ <laughs> มามีสี่โจมมาให้หมดเลย แอโรเททันมันไม่ยอมมันอ้าวชิบหายแล้ว <laughs> มันนะชิบหายแล้วไอ้ผมไม่ชิบหายแล้วตายอุ้มไม่ตายไว้ป้องกันนะครับ นี่นะป้องกันนะโอ้โหยืนเฉยเลยอ่ะมันตัวใหญ่กว่าเราเยอะเลยนะน่ะบินแล้วไงเริ่มบินมามาเรามาบินแข่งกันว่าใครบินเก่งกว่ากันมันอยู่แล้วล่ะ <laughs> กล้าพูดเลยว่ามันอยู่แล้วมาก็โจมอีกอะโจมอย่างเดียวอะเราไม่ทำอะไรทั้งนั้นนอกจากโจมตีเพราะอดใจไม่ไหวต้องโจมนี่นะ <laughs> เฮ้ย สถานการณ์ตึงเครียด <laughs> มันเครียดหรือเปล่าดูผมไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่นะผมก็จะโจมตีอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับแล้วเหลือไว้สามก็พอนั่นไงเข้าแล้วทีนี้ <laughs> นี่ไงเอาสิเจ็บไหมล่ะ ชิบหายแล้วทีเนี้ยมันโมโหแล้วนะผมคิดเอาไว้ <laughs> มันต้องใส่สี่แน่โจมตีสามอีกว่าเฮ้ยมันรอโอกาสนี้เปล่าเออผมตายนะ ประเด็นประเด็นละมีประเด็นละ <laughs> ชิบหายมันเหลือหนึ่งด้วยโจมตีหนึ่งเอ่อโจมตีสองสามนับต้องโจมตียันสามเลยอุ้ยตัวนี้มีสามร้อย ไม่ได้ผมต้องป้องกันยันสี่เลยนะถ้าป้องกันสามนี่มันเหลือไว้ตัวหลังผมตายนะครับ นะเออไม่เหลือไว้ตัวหลังนะครับแต่ว่าก็ล้มได้สบายๆโอเค มาทีนี้มาวัดกันระหว่างโคแอตลาสเวลล้นกับแอโร่ไททันนะผม <laughs> ศึกสุดท้ายที่ใครจะได้การ์ดไปครอบครองนะครับอืม ผมว่ามันวะ <laughs> ไม่ใช่ผมอย่างแน่นอนอ่าผมว่ามันน่าจะ อืมป้องกันสอง มาลุย โจมตีไปเลยโอ้ยป้องกันสี่โอ้โหชิบหายแล้วเออเราแพ้เลยนะครับนึกว่าจะป้องกันสองเก็บไปสองนะครับ บ้าจัดจัดแพ้เลยนะครับเฮ้ยโจมตีสองเราก็ตายแล้วไง <laughs> มันไม่โจมตีสี่อ่ะโอ้โหดูถูกจัดจัดเออแพ้ไป อ่ามาแพ้เหลี่ยมตัวสุดท้ายนะครับโอ้โหเอ้ยบ้าบอจะจัดสงสัยต้องเอาจริงแล้วนะครับ <laughs> อ่อนให้มันเยอะเกินไปนะครับโอ้โห ตายแพ้ล้มตาย <laughs> ล้มตายไปแล้วนาวมาเอาจริงแล้ว ทีนี้จะไม่สนได้เลยเรื่องนั้น ฉันจะฟาดลักพวกแกหมดเออป้องกันหนึ่งไว้ก่อนอ่ายังไงก็รอดอยู่ละมา <laughs> หุย damage มันเยอะมากเลยนะสี่ร้อยแปดสิบหกนะครับโจมตีสอง <laughs> ทีนี้แหละมึงลงนรกแน่ <laughs> กล้าพูดเลยว่ามึงลงนรกแน่อ่าโจมตีสองเหมือนกัน มันไม่ตายหรอกมันเหลือเลือดหน่อยหนึ่งนะครับเอ้า ตั้มนี่นะเพราะว่าฉันไม่กลัวหรอกเดี๋ยวฉันฝากความหวังไว้ตัวหลังๆก็ได้ <laughs> ว่าฉันแข็งแกร่งยังไงล่ะ โจมตีสองมันโจมตีอ๋อต้องโจมตีสองนะผมถึงจะตายนะเออซึม <laughs> มาตัวนี้ damage ล้นเลยนะครับ <laughs> ยิงตัวสุดท้ายยิงล้นมานี่โจมตีหนึ่ง อ่าโล่ไททัน มันก็จะมีสามตาหน้าผมจะป้องกันหนึ่งนะครับแล้วเหลือไว้หนึ่ง <laughs> ใช้คิดคำนวณมาอย่างดีแล้วตายซะเถอะอย่าอยู่เลยนี่นะเอาซิ ขอแก้แค้นคืนหน่อยตะกี้แกทำให้ฉันขายหน้ามากมันเลย โจมตีมา โจมตีสามนะผมยังอยู่แน่นอน <laughs> ทีนี้ละมึงจะเก็บให้หมดเลย <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสองแล้วก็เก็บไว้เพื่อนใช้ไม่ตาย เล่นง่ายๆสบายๆก็ได้อะพูดไปเลือกไปอะไรมาก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ได้ครับชีวิตคนเรามันต้องสูสีดิเออไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันสั้นเกินไปไง <laughs> หวังอะไรครับนะ <laughs> มาตายแล้วเออโดนโคเอ็กลัสจิกนะครับแต่ว่าผมบังคับแมนแพ้แล้ว <laughs> ล็อกการ์ดไปแล้วทีนี้ตายแน่นอน <laughs> แล้วก็ขอให้ฉันได้เปิดการ์ดดีๆด้วย พีชีพไปซะโคเอ็นลอด แล้วอย่ามา <laughs> อย่ามาอยู่กับฉันไม่เอา <laughs> เรียบร้อย หกพันสามนะครับเฮ้ยมันตายตัวสุดท้ายนี่มีประเด็นนะ เออใช่ใช่มันอยู่เป็นตัวสุดท้ายนะครับมีประเด็นสูงที่ผมจะได้โคแอตลานนะครับ เออ <laughs> เปิดเลยจะได้รู้กันไปนั่นไงชัดเจน <laughs> แต่ได้สองร้อยเนี่ยเออดีใจจะจัดเลยนะครับแล้วก็ได้โคแอตลาสไปอีกตัวหนึ่งนะครับเจ้าแจม เจ ดับเบิลยู เนี่ยเจ้าแจมสามร้อยยี่สิบห้านะครับโอเค <laughs> ก็ใกล้เข้าไปทุกทีแล้วนะ ที่จะได้เปิด เจ ดับเบิลยู สิบ ใบนะผม <laughs> จริงๆพี่ไม่ค่อยได้ตีแพ็คนะ ถ้าพี่ตีแพ็คหมดทุกแพ็คนะป่านนี้ได้เปิดไปนานแล้ว <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะครับก็เกลือไปแล้วนะอ่าถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ เปิดแพ็คนี้แล้วเกลือเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าเกลือเหมือนกันก็พูดบอกกันได้นะ <laughs> หรือใครได้ดีวันนี้ฝากขิงกันก็ได้นะ ไม่ว่าอะไรหรอก <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะครับ ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์นั่นแหละก็พูดเป็นครั้งที่สอง <laughs> ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะ แล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะ ฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะ ส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคน แฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วฟุย